พี่น้องครับย่างไปย่างมาเนี่ยมาเห็นเพิ่นขายส้มมาสวัสดีครับ ส้มอีหยังครับเนี่ย
ส้มอ่าส้มหมูส้มหมูส้มหนังหมูค่ะ
ส้มหนังหมูบ่ครับ
จะสามวันอร่อยเปรี้ยวอร่อยเลย
เขาเป็นสูตรทั้งไหนครับเนี่ย
เป็นสูตรสูตรทำเองค่ะ สูตรแบบ
สูตรทำเองบ่ครับ
ค่ะสูตรทางของของไอ้เพชรบูรณ์
ของมาจากเพชรบูรณ์
จ้าสูตรมาจากเพชรบูรณ์ขายดีมาก
อ๋อแสดงว่า แสดงว่าคุณพี่เนี่ย มาจากทางเพชรบูรณ์แต่มาอยู่ศรีสะเกษ
เจ้านอกเป็นเสื้อสายคนเหนือเจ้า
โอ้เป็นคนเหนือ
เจ้า
โอ้เพิ่นได้สมสูตรมาแตะพุ่นนะครับ พี่น้องครับใส่ ลองลองแกะผมเบิ่งจักอันหนึ่งเบิ่งนี่นี่นี่ตอนนี้มันเป็นจังไดเนี่ย
ได้ได้ได้ ค่ะดีเลยค่ะ
ผม ชมแกะผมชมเบิ่งเป็นจังได
มาตรฐานนะคะสองขีดห้าเนื้อสอง
ครับ ตัวนี้ตัวนี้เป็นหรือยังเนี่ย
เป็นแล้วค่ะพรุ่งนี้ทานได้เลย
อ๋อพรุ่งนี้ทานได้แต่วันนี้ยังทานไม่ได้
ใช่ อ๋อแล้วกับแก้มเหล้าได้เยอะ <laughs> แก้มเบียร์ได้เลยค่ะ
โอ้เอาเอา
แก้มเบียร์เลยเอ้
เอาโอ นี่แหละครับพี่น้องครับแหนมสูตรมาจากภาคเหนือแต่ขายอยู่ศรีสะเกษบ่ครับ
อ จ้า
เป็นคนบ้านไหนเอาคุณคุณพี่เป็นคนบ้านไหน ในศรีเกษเฮานี่ละบ้านไหนอยู่บ้านหยัง
อ๋ออยู่ในเมืองค่ะ
ในเมืองเลยบ่อ๋ออยู่ในเมืองศรีสะเกษ
ชุมชนหนองคู
อ๋อเบิ่งพี่น้อง นี่แหละจักบาทอันหนึ่ง ยี่สิบเอาผมเอาอันหนึ่งนี่แหละผมสิไปซีเมืองได้ยี่สิบบาทเนาะ
จ้ะลดให้นะปกติเจ้า
โอเค <laughs> เอาคุณผู้ชมครับตัวนี้ซิมได้บ่นี่เฮ็ดไว้คนซิมบ่เอาคุณผู้ชมครับ
ได้ได้ชิมเลยค่ะ
ผมจะชิมให้คุณผู้ชมดูนะครับ นี่แหนมตัวนี้สุกแล้วนะครับเพิ่นบอกว่าทำไว้คนซิมนะครับ
จ้า
พี่น้องครับ
จ้าแม่จ้า
เดี๋ยวผมจะชิมดูนะครับ เอาเดี๋ยวผมสิลองซิมเบิ่งเด้อพี่น้องมาเนี่ย โอ้แซ่บตัวละครับ อืม โอ้แซ่บของเพิ่นอยู่พี่น้องครับ เอาพี่น้องครับมันแซ่บก็เลยกินอีกตัวนี้มีลูกโดดด้วยครับพี่น้องเบิ่งลูกโดด มีพริกลูกโดดครับ
วันนี้ก็มีผัดมาม่าด้วยนะคะ
อื
ผัดมาม่าในสูตรโชยุนะคะ
ม อืมอืม
นี่ตัวอะไร
อืม โอ้รสชาติอร่อยครับพี่น้องครับ
ผัดมาม่าด้วยค่ะ
เอา ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ